พันตำรวจโทธีรศักดิ์เจริญศรีสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรวังขอนแดงอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งและรถกระบะชนวัวกระทิงที่กำลังข้ามถนนบนภูเขาระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับอุทยานแห่งชาติทับลานมรดกโลกตายในที่เกิดเหตุ บนถนนสายสามศูนย์สี่นครราชสีมานาดีช่วงหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ดหมู่สี่ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจึงไปตรวจสอบ พบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้ามีนายอนันต์วิไรรำเป็นคนขับขี่พังเสียหายและเลยถัดมาพบรถเก๋งยี่ห้อฮอนด้าพังเสียหายเช่นกันมีนายภาวัฒน์วงจักรแก้วเป็นคนขับพร้อมกับนางสาวภัทรดาต่อพลที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บทั้งคู่ สอบสวนทราบว่ารถยนต์ทั้งสองคันขับขี่ตามกันมาจากด้านฝั่งอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมามุ่งหน้าไปอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีระหว่างอยู่บนภูเขาได้มีวัวกระทิงเพศผู้อายุ กว่า ยี่สิบ ปีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมข้ามถนนจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จะไปฝั่งอุทยานแห่งชาติทับลานตัดหน้ารถทั้งสองคันกระทันหันจึงถูกชนตายคาที่ดังกล่าว และในขณะนี้ ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้นำซากวัวกระทิงไปวัดที่ป่าทรัพย์ทวีธรรมมารามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีและทำการฝังกลบต่อไป
เมื่อวันที่วันที่ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลาประมาณ ตีสามครับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรวังน้ำแดง ก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนวัวกระทิงที่ถนนสายสามศูนย์สี่ ระหว่างกิโลเมตรที่สองร้อยสิบหกถึงสองร้อยสิบเจ็ด เขตบ้านแสนสุข หมู่หมู่ที่เก้าตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี จึงได้ไปตรวจที่เกิดเหตุในที่เกิดเหตุพบ วัวกระทิงเพศผู้นะครับเพศผู้สีดำ แกมน้ำตาลตัวยาวประมาณ สามเมตรสิบเซนติเมตร มีน้ำหนักตัว รวมทั้งหมดน่าจะประมาณหนึ่งตันครับ หนึ่งพัน กิโลกรัม ล้มตายในลักษณะนอนตะแคงสภาพซากวัวกระทิงที่ พบครั้งแรกมีบาดแผลที่บริเวณลำคอครับ มีแผลชะกัน
เดือนไอ้ตัวก่อนเป็น
ไม่ถึงไม่น่าถึงก็สามสี่เดือนนะ
สามเดือนตัวก่อนเป็นอะไรตาย
ตัวแรกที่ออกข่าวไปโดนยิง
โดนยิง
ตัวที่สองที่รถชน
รถชนที่เมื่อคืนนี้รถชนเป็นสองตัวแล้ว
ตัวแล้ว แล้วก็อยู่ตรงหัวโค้งนู่นนะอีกตัวนึงฝังไว้ก่อนหน้านั้นอันนั้นจมน้ำตาย
อ๋อ
จมน้ำตาย
ใช่
ไอ้ไอ้กรณีรถชนเนี่ยสาเหตุมันมันมันหลงฝูงหรือมันยังไงพี่
ไม่ เห็นป่าไม้เขาวิเคราะห์นะว่าน่าจะเป็นจาก อะไรอะ ไปหากินแล้วเดินกลับอะไรประมาณนั้น
อ๋อเดินกลับก็มีเดินข้ามถนนก็มี
อืมข้ามข้ามทางว่างั้นเถอะ
ตัวเดียวโดดๆเลยเหรอคะ ปกติพวกนี้เขาอยู่กันเป็นฝูงนี่
ชาวบ้านเขาว่ามันอยู่สองตัวเป็นคู่นะ
อ๋อ
ไอ้คู่เนี้ยมันมีสองตัว
อันนี้สนับบุญรายงานจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ